เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ฮะ นี่จะไปถ่ายรูปใช่ไหม อ่าไปชุดไป shooting กันก่อนโหน้องเนย น้องเนย อ่าสมาย <laughs> สมายน่ารักเลยครับ อ่า เพิ่งมาถึงพอดีเลยนะครับนี่นะ โอ้เพิ่งมาถึงเลยเดี๋ยวลงกันเลยเนี่ย โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย คุณครูไปไหนสวัสดีน้องเนยโหน่ารักน่ารักที่สุด สวัสดีจ้าน้องสมายสวัสดีน้อง ฮันน่า ตอนนี้ก็มา shooting นะวันนี้ อ่า shooting ของกองไปก่อนนะครับ ขาดอีกน้องคนหนึ่งนะฮะตะวันฉายยังไม่มา ตอนนี้เขา shooting กันอยู่นะครับ วันนี้แต่งตัวเป็นชุดแบบว่า อันนี้คุณแม่อันนี้มันเป็นชุดแบบไหนชุดราตรีปกติใช่ไหม ไม่ใช่ชุดไม่ใช่อ่าเป็นชุดราตรีนะเป็นชุดแบบว่าสากลเนาะ อ๋อเป็นชุดแบบแนวสากล อ่านี่ก็น้องๆเตรียม shooting นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะ เราก็จะ shooting ของเราเหมือนกันนะฮะวันนี้ก็เตรียม เตรียมไฟมาเหมือนกันไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า แต่กองเขามีไฟนะภาพก็จะชัดกว่า อ่าขอบคุณทุกท่านอ่านี่เจอน้องตะวันฉายเดี๋ยวไปทักตะวันฉายก่อนนะฮะ สบายดีตะวันฉายเป็นยังไงไป shooting บ่
ฮะ
ไป shooting บ่
โดยแม่น
อ๋อวันนี้แต่งตัวแต่งตัวน่ารักมากเลย
ขอบใจ
เป็นชุดแบบไหนเนี่ยชุดราตรี
อแมนดา
อแมนดาอุ้ยอแมนดาออฟดัมเหรอหรือเจนเซ่น อ่ามันมีสองคนนะอแมนดานะโอ้สวยงามตะวันฉายนะสปปลาวนะฮะเออไปไปไป shooting ฝั่งนู้น ไป shooting ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา shooting ทางนี้ไป shooting ทางกองก่อนโอ้โห นี่ตะวันฉายนะฮะรุ่น little นะฮะอายุสิบเอ็ดปีนะครับ เดี๋ยวผมขอ set up กล้องก่อนนะครับนะตอนนี้น้องๆเขาก็ เตรียม เดี๋ยวจะไปเก็บภาพเพิ่มนิดนึงก่อน เดี๋ยวไปเก็บภาพน้องตัวเล็กก่อน ช่วงรอช่วงรอสวัสดีคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน สบายดีไม่ได้เอาไมค์มานะอันนี้แบบ
สบายดี
อันนี้แบบว่าถ่ายทำ
น้องชื่อว่าซิสไม
สมาย สมายนะเมื่อวานเป็นยังไงบ้างเข้าสัมภาษณ์เป็นไงบ้างสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ก็ ปีถึกปีถึกอยู่นะนี่
<laughs> มีนึกมีในหนึ่ง อ่านะเดี๋ยวไปแก้ตัวรอบ prelim นะไปเก็บคะแนนรอบ prelim นะเออคนนี้เป็นไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้เมื่อวานสบายดี นะเมื่อวานก็ถือว่าทำคะแนนได้นะ นะนี่นั่งดูไลฟ์อยู่นะนั่งดูไลฟ์อยู่โอเคทักทายเฉยๆฮันน่านี่คนนี้เป็น เป็นคนที่อ่ารุ่นพี่ของเรานะฮะอายุสิบสามปีนะครับโอ้น่ารัก shooting ให้สวยแล้วก็เดี๋ยวรอบ prelim ไปติดตามเชียร์นะอืม สวัสดีก็คนนี้เราทักแล้วเมื่อกี้น้องตะวันฉายนะครับนะก็รุ่น little นะฮะ เดี๋ยวให้น้องๆเขาถ่ายรูปก่อน อ่าเดี๋ยวทั้งแอดมินจะขอเซ็ตกล้องเหมือนกันจะถ่ายเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับ เอามาพอดีเลย เจอ เจ๊บุญมีพิตตี้นะฮะโอ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่งหน้าเด็กๆสี่คนวันนี้
้ เต็งเต็งอันนี้เพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งมาเหมือนกันโอเคเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนสวัสดีครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชม